วนกันมาใหม่สำหรับ Rachel Gardner โอ้โห แล้วเพื่อนร่วมทีม2คนตอนนี้ออกประตูไปเป็นที่เรียบร้อย ต้องไปดูตรงหลุมหลังเครื่องว่าจะมีท่อลับหรือเปล่า โดดมาจังหวะนี้วิ่งกันแบบยาวๆแล้วเบื่อจะเจอแต่ความว่างเปล่า เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเอง หลังจากเมื่อวานที่เราทำรีวิว skin ของ Isaac Foster ไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ถึงคิวตัวเอกของโปรเจกต์ Angel of Death อีกหนึ่งตัวละคร ซึ่งจะเป็นฟากฝั่งของผู้รอดชีวิตที่มีชื่อว่า Rachel Gardner โดยจะเป็น skin ของสาวน้อย Little Girl ใครที่อยากได้จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาเท่านั้น คลิปนี้เราจะมารีวิว skin นี้ให้ทุกคนได้ดูกันจะได้ตัดสินใจได้ง่ายว่าจะสุ่มดีหรือไม่สุ่มดี และถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ โอ้โห แล้วเกมนี้ไม่มีใครพกท้ายมาเลย จะรอดไหมเนี่ย สาวน้อย Little Girl ราเชลของเรา โอ้โห ผมแม่งโคตรยาว เฮ้ยทำไมเสียงดนตรีมันดู drop ๆไปวะ ตอนแรกมันดังมานะ ตอนแรกอะแล้วมันก็เงียบไป นี่อัปเดตมาใหม่นะ ก็เวลาทางด้านของเพื่อนร่วมทีมเราส่งข้อความก็จะมีการบอกตำแหน่ง มันก็ทำให้เห็นตำแหน่งง่ายขึ้นอะมันก็ดีแหละ แต่ว่าผมว่ามันเกะกะลูกตาไงไม่รู้ แต่เหมือนว่ามันจะปิดได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โดนตีไปหนึ่งสมชาย เหมือนเจอกับกิ้งก่าแมน มิสเตอร์กิ้งก่าแมน กิ้งก่าก็เหมือนจะ buff มาใหม่ไหมbuff มาใหม่ก็คนน่าจะเล่นมากขึ้นปะ โอเคโดนตีไปหนึ่งปลดล็อก skill แต่ว่าสมชายเล่นดีนะ ฉีดน้ำหอมแล้วก็ย้อนรอยได้2รอบนะ ถือว่ายื้อเวลาได้ดีครับระหว่างที่สมชายกำลังจุกอยู่เดี๋ยวเราดู skin ของ Little Girl หน่อย skin นี้มีชื่อว่า Rachel Gardner นะ แล้วก็ดูทรงผมนางดิ คือยาวไปเลยอ่ะ คือยาวแบบเลยก้นอีกอ่ะ แต่โดยรวมยังไงผมว่าก็ยังน่ารักอยู่ถ้าเกิดมันอยู่ในโมเดลของ Little Girl นะ สมชายฉีดน้ำหอมอีกแล้วว่ะ ยังไงสิย้อนรอยน้ำหอมมาแล้วตรงนี้เก่งก่าแมนกระแทกไปหนึ่งทีครับบาดเจ็บไป 50% ครับ แล้วดูจากเงาออร่าไกลๆแล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ สมชายร่วงไปแล้วครับ แต่ว่าแลกกับเครื่องไซเฟอร์ที่กำลังจะเสร็จผมว่ามันคุ้มอยู่นะ คือโดยรวมคือสมชายเล่นดีแหละ เพราะว่าเครื่องเพื่อนเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เครื่องเรากำลังเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง แล้ววางอยู่ที่บริเวณสุสาน น่าจะต้องเป็นเรานะที่ต้องไปช่วยแล้วเหมือนจะดูจากออร่าเหมือนจะเดินไปทางเราด้วยนะ ไม่มี wanted order นะ เดี๋ยวส่งข้อความบอกเพื่อนหน่อย น่าจะไม่ไล่สุด อยู่ดักใกล้ๆครับ เดี๋ยวเรารอช่วยนะ เห็นปะ น่าจะต้องดอกเข้าไปอ่ะ ไม่งั้นมันจะไม่ทัน phase เพราะมันไปประมาณ 25% ละ เดี๋ยวโดนตีไปทีนึง เดี๋ยวต้องใช้กระดาษครับถ้าไม่ใช้กระดาษเนี่ยน่าจะไปช่วยไม่ทันนะ วางกระดาษไปก่อน กันมันในนี่ด้วยแหละ กันมันโดดทับด้วยแหละ ช่วยมาที่เรียบร้อยปะเดี๋ยวเราบล็อกไม่ได้ดีกว่า เจ็บอยู่ โอ้ยบิงมาใจเย็นพ่อ รีบเหลือเกินนะ แล้วก็ไปไล่ตามทางด้านของน้ำหอมต่อนะ สมชายโดนตีไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ผมน่าจะต้อง warp หาเพื่อนแล้วว่ะ มีบาร์เมดไปที่ลูก้าแล้วกัน เอ้ยจริงๆผมน่าจะไปที่บาร์เมดนะ เพราะว่าลูก้าไม่น่าจะมีไทยแล้วก็ช่วยเพื่อนไม่น่าจะได้นะ ไม่ต้องฮิวเพื่อนไม่ต้องฮิว ไม่ต้องฮิวเราไปเอาเครื่องดีกว่าเพื่อนไปเอาเครื่องเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันไม่ทันอาจจะต้องให้ลูก้าไปเอาเครื่องบาเมดแล้วเดี๋ยวเราเปิดเครื่องนี้ก็ได้ครับมันเหลือ2เครื่องแล้วตอนนี้บาเมดบอกแล้วนะว่าเครื่องของเขา 61% ครับเดี๋ยวน่าจะต้องให้ลูก้าไปเก็บเครื่องน่าจะอยู่แถวๆหลุมหลังเครื่องหรือไม่ก็ทางด้านของเครื่อง2นะครับดูจากเงาตรงนี้น่าจะเป็นบาเมดเข้าไปช่วยแล้วลูก้าครับตรงนี้กำลังจะเชื่อมเครื่องครับ บาเมดยังเดินอยู่แล้วจะเจอกิ้งก่าหรือเปล่าเหมือนกิ้งก่าจะออกมาโซนไกลเหมือนกันนะแล้วเหมือนจะวิ่งหนีกันอยู่แล้วโดนตีไปหนึ่งทีครับยังไม่มีการกระดกเหล้าดรอปรินแล้วตรงนี้ทางด้านของตัวบาเมดพยายามที่จะตรงไปที่ทางด้านของคนที่นั่งเก้าอี้จรวดเดินอ้อมกันมานิดหนึ่งกิ้งก่าแหมกระโดดขึ้นมาจังหวะนี้ทับไปแล้วยังไม่โดนอยากวนกันอยู่ตีจังหวะ2ไม่ได้แล้วตรงนี้โดนพับไม้กันไปแล้วช่วยเพื่อนไม่ทันครับเอาแล้วครับผมบาเมดช่วยเพื่อนไม่ทันทำให้ทางด้านของตัวสมชายต้องกลับบ้านไปก่อนเป็นคนแรกครับและเครื่องไซเฟอร์ตอนนี้เหลือเพียงแค่เครื่องเดียวคือเครื่องของเราและเป็นบาเมดที่ร่วงลงไปอีกหนึ่งคน เอาละฮะได้อยู่ที่ประมาณเกือบ 50% ฮะกดกันไปก่อนสำหรับ Rachel Gardner บาเมดโดนจับวางที่เก้าอี้จรวดครับแล้วจะมีทางด้านของตัวพิซซันเนอร์ standby อยู่ใกล้ๆต้องมาดูว่าจะเข้าเลยหรือเปล่าแล้วลูกายังยืนรอ phase กันอยู่รอเครื่องกันไปด้วยเอาจริงๆคือเขาเข้าเลยก็ได้นะเพราะว่าเครื่องของเรามันก็ใกล้แล้วด้วยครับคือช่วยทัน phase มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อใน phase สุดท้ายตรงนี้เครื่องอยู่ที่ประมาณ 80% แล้วดีดนิ้วไปก่อนช็อตกันมาโดยทางด้านของตัวลูก้าวิ่งดิ่งไปที่เก้าอี้จรวดโดนตีไปหนึ่งทีจะช่วยได้ทันเวลาหรือเปล่าอย่าบอกว่าล่วงนะเพราะเครื่องยังไม่เสร็จแล้วก็โดดมาจังหวะนี้แล้วหูยังรอดไปได้ครับส่วนเครื่องไซเฟอร์ตรงนี้ก็เตรียม 99% แล้ว teleport มาแบบนี้ราเชลต้องกดเครื่องกันไปก่อนและเป้าหมายรายต่อไปของกิกาแมนครับนั่นคือ Rachel Gardner ทับมายื้อเวลากันไปแล้วทางด้านของกิกาไม่มีดีชั่นตาแดงกันด้วยกระโดดทับมาจังหวะนี้ยังไม่โดนต้องจ่ายทางด้านของเฟกเมนผลักตัวเองออกมาก่อนสำหรับราเชลบอกเพื่อนร่วมทีมว่าฮันเตอร์ยังอยู่ใกล้ตัวของเราและด้านหน้ายังมีไม้อยู่หนึ่งแผงและ cooldown กระโดดเขาใกล้จะมาแล้วด้วยและพับมายื้อเวลากันไปหูยจังหวะนี้ได้ stun ไปด้วยครับวนกันมาใหม่สำหรับ Rachel Gardner โอ้โหและเพื่อนร่วมทีม2คนตอนนี้ออกประตูไปเป็นที่เรียบร้อยต้องไปดูตรงหลุมหลังเครื่องว่าจะมีท่อรับหรือเปล่ากิ้งก่าแม่จังหวะนี้โดดเข้าแผงไม้ครับแต่ว่ายังทับไม่ได้ครับ วนมายาวๆไม่มีเสียงท่อแบบนี้บอกเลยว่า fail แน่นอนพับหมายยื้อเวลากันไปก่อนหลอกว่าจะเดินยาวๆแล้วย้อนสอนกลับมาตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆแบบนี้บอกเลยว่าหลงแน่นอนแล้ว Rachel Gardner ครับเป้าหมายต่อไปน่าจะต้องเข้าบวกกันก่อนมีทางด้านของตัวเฟกเมนต์อยู่2/3ครับน่าจะเล่นได้อย่างยาวๆอยู่เหมือนกัน มาดูว่ากิ้งก่าแม่จะเรียกแผลได้หรือเปล่ากับการที่ไม่มี detention แบบนี้ครับโอกาสที่ราเชลจะรอดก็ยังพอมีกันอยู่เหมือนกันวิ่งกันไปยาวๆแล้วไปดูทางด้านของหน้าสุสานมีหรือไม่มีละผักทางด้านของตัวเฟกเมนไปก่อนโดดมาจังหวะนี้วิ่งกันแบบยาวๆแล้วเบื่อจะเจอแต่ความว่างเปล่าเหลือเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นที่มีท่อรับอยู่วางเฟกเมนไปก่อนแล้วดันตัวเองออกมาไกลๆตรงนี้เฟกเมนหมดแล้วด้วยแล้วจะรอดไหมแล้วโดนกระแทกไปหนึ่งทีแล้วข้างหน้ามีทางด้านของตัวดันเจท่อรับกันอยู่วิ่งกันแบบยาวๆแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของตัวฮันเตอร์ยอมแพ้ครับถึงไม่ยอมแพ้ยังไงเราก็ลงท่อได้อยู่แล้วครับโอ้โหเพื่อน my friend นายสองคนทิ้งเราได้ไงวะ โอ้โห เกือบไม่รอดครับ ทุกคนเดี๋ยวผมแถมจังหวะอีกหนึ่งจังหวะละกันหลายคนน่าจะสอบถามมาว่า จังหวะที่ทางด้านของตัว Little Girl ใน skin Rachel Gardner สิงเพื่อนร่วมทีมจะเป็นยังไง ก็เวลาสิงเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวของเขาเป็นตุ๊กตาหมีที่ลอยๆอยู่ข้างๆนี้นั่นเองครับก็จบกันไปครับสำหรับทางด้านของ Rachel Gardner skin ใหม่ล่าสุดของ Little Girl นั่นเองเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
Look. Hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am, and the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding, but what?